เออ เอาแล้ว มันไป map ไหนอ่ะอ๋อกำลังโหวต map กันอยู่เขาเล่นเขาโหวต map ไหนกัน นี่เหรอ เอรู้เรื่อง เอาเฮ้ยเอา ตกอวกาศโอ้โห มาลุย อะไรอะ อะไรอะคืออะไรอะ เฮ้ยมีเนโคด้วยวะเราเป็นเนโคแล้วกันกดไงวะเนี่ย มีดาบดำ อะไรวะเนี่ย เออ เอาแล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้อะใครโผล่มาเอาใส่ก่อน อีโถเอ้ย เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เออ น้อยทำอะไรวะเนี่ยไอ้ท่าเนี้ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ท่าเนี้ย เฮ้ยโหเฮ้ยท่ามันทำยากว่ะ โอ้ยท่ามันทำยากจังวะ โอ้โหดู ไม่เอ้ยเอาเป็นดาบฟันดีกว่า ดาบฟันดีกว่าเว้ยน่าจะลุ่งว่ะ ดาบฟันดาบฟันโอ้โหแล้วมาอยู่กลางดงเลยโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เวนตะไลแล้ว เกิดใหม่อ๋อมันมีให้เลือกเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อคาโก้เกิดมาไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนก่อนไม่ไงคาโก้ ขีดไปซะ อันนี้อะไรอ่ะกินยา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอำพรางว่ะ อำพรางดีว่ะเฮ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะ อำพรางเฮ้ยโอ้โหแล้วมาอยู่กลางแจ้งมองเห็นชัดนี่น้องนุ๊บน้องนุ๊บน้องนุ๊บโดนเกาะน้องนุ๊บโดนเกาะโอ้ยโอ้โหน้องนุ๊บยิงลำแสงนี่ไงน้องนุ๊บน้องนุ๊บ เออรัวเรารัว เน้นรัว เน้นรัวอุ้ยโหโดนใครยิงวะเนี่ย เอาว่ะ ผมชื่อร้อยอ่ะพี่เมื่อกี้ออกไปไม่เห็นมีใครนะครับ อะไรวะเนี่ย Lightning Harp Crossbow Golf Club Mushroom เฮ้ยโอ้โหมันมีไอ้นี่บอกอะไรพวกนี้ด้วยมีค่า stat ด้วยว่ะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันพัฒนาว่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเนี่ยทำประโยชน์อะไร เฮ้ยโอ้โหมันยิงแรงอยู่ เฮ้ยมันยิงแรงอยู่ว่ะ เรายิงไปเรื่อยๆเราตอดเราเน้นตอด เราเน้นตอดเราเป็นนินจา <laughs> เราเป็นนินจา เป็นนินจาโอ้โหว่ะโคโนฮะว่ะโคโนฮะ โคโนฮะเอ้ยสวยแล้วโดนประชิดโดนประชิด เฮ้ยแม่งมาบานเลยโคโนฮะ โคโนฮะเราได้เรื่องอยู่เอ้ยโคโนฮะเอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นพายุบินได้เฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่แม่งโคตรโหดเลยปืนกล เวรกรรม โอ้ อันกลางเนี่ยแหละเราเน้นไวอุ้ยยิงโดนตัวเองจะเลินละ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวดำยา ไอตัวดำนี่แน่อุ้ยโอ้ดาบมา ระเบิดไปกิน ระเบิด อะไรวะเนี่ย พ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเดย์ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยมัวซัวตัวเหลงเหมือใส่เป็นทุกอย่างอ่ะ เอายิงโดนต้นไม้จะเหลือละอันนี้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ระเบิดไปโอ้ขิดโอ้ย เฮ้ยเราคิว7ว่ะเราก็คิวเยอะอยู่เหมือนกัน อะไรเนี่ย เฮ้ยค้อนยักษ์ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ค้อน กินเพิ่มพลัง เอาว่ะเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ X X smash X smash คืออะไร X smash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  โอ้ยโอ้ยเราเข้าไปอยู่ถิ่นของเราดีกว่าถิ่นตัวดำ ถิ่นตัวดำ พุ่มโป่งอ่ะพุ่มโป่ง กำลังนวลอยู่เราออกไปทีเผลอโอ้ยออกไปโดนลูกหลง เอาศพมา ออกมาทีเผลอทีเผลอโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย skill มันเยอะจังวะนี่ไง skill เยอะเหรอ skill เยอะ จัดเมนจัดเมนจัดเมน จัดเมน ไออะไรวะเนี่ยไอ้นี่รั่วๆโอ้ยโอ้ยโดนตบ ไอ้ปืนนี่มันก็โหดดีเว้ยเฮ้ย อันนี้เนี่ยดังเฮ้ยดังมันเลือดเยอะว่ะ เอามันต่อย เฮ้ยโหหมัดขวาตรง ต่อยเลยแล้วกัน เฮ้ยอู้โดนอะไรวะนี่ ผมมี skill ด้วยนี่หว่า โอ้โหมี skill ก็จริงแต่มันก็เจ็บ เลือดขึ้นไหม โอ้เลือดไม่ขึ้นด้วยเอาโดนลูกหลงเนี้ย ระยะใกล้เลยแล้วกันหมัดมวยหมัดมวยหมัดมวย หมัดมวย อะไรอ่ะเอาค้าง เอาค้างค้างเอาเป็นไร เอาเน็ตหลุดหรอหรือไงเอาค้างโอ้โหอยู่ดีโดนต่อยโอ้ขิด โอ้โห อะไรวะเนี่ย เนโคไม่รุ่งว่ะนี่ดีกว่า เฮ้ยโอ้โหอยู่ที่สูงจัดเลย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยท่ามันเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยท่ามันใช้ได้เลยเนี่ย อุ้ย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 แอบก่อน เอาไม่ใช่ท่าเรานี่หว่าท่าไอ้นั่นมัน เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยว เอาว่ะ เจอพลังหนังสือเผาผลาญ อ้าว มีปืนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอดจากที่สูงค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างย่างย่าง ย่างย่างจะไปไหนแล้วโหไปไหนน้องนูบน้องนูบจะไปไหนโอ้มันโดดหนีลงไปแล้ว โอ้โอ้โดนโอ้โหเอ้ยไอ้นี่มาข้างหลังอีกเวรกรรม โอ้โหเจริญ อันนี้อะไรอะไอดาโฮ อะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ ยิงหนึ่งปุ๊กปุ๊ก มันจะแรงไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เออใช้ได้อยู่อ่ะ เออ เออเข้ามาดิ เออเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเอายิงโดนตัวเอง เออบุ๊กบุ๊กบุ๊ก เอาเฮ้ยมีเครื่องบินด้วยเฮ้ย เอาเครื่องบินมาจากไหนวะ เอาจะตกแมป โอ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันจะขับเครื่องบินหนีไปแล้วเฮ้ย นี่แน่ เอาทำไมขาเป็นเงี้ย ทำไมขาเป็นเงี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยโหมี sniper ว่ะเออ มี sniper มันแรงว่ะ เอ้าโถเอ้ยกำลังได้ของดี เป็นกรรม โอ้กำลังได้ของดีเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ sniper กำลังมาแล้ว โอ้ หยังวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิ อย่าบังดิโอ้โหไอ้แจ็คแป๊บโฮ ไอ้แป๊บโฮหลบไปดิไอ้แป๊บโฮอย่าบัง เฮ้ยมันมีทางไปตรงนู้นด้วย เฮ้ยน่ารักดีว่ะ นี่ใครเอาแดนมาเนี่ย ไอ้แป๊บโฮนี่มันบังจริงเลยเว้ย อะไรเนี่ยคนในเซิร์ฟที่แกไม่มีใครออกเลย มันกำลังนัวไงเข้าได้แล้ว เซิร์ฟวีเหรอเอามาสร้างเซิร์ฟวีได้หรือโอ้โหมันอยู่กลางดงงี้เลยเหรอเจอนี่ไงเจอไม้หน้าสามเข้าไป ไม้หน้าสามตีด้วยไม้หน้าสามเลยละกัน ตีด้วยไม้หน้าสามตาทุนเบ ไอ้นี่มันแค้นไอ้นี่มันแค้นเอาตกไปเลย ไม้หน้าสามไปอ๋อผู้เดียวกันนี่ว่า ลองตีไก่เขียวไอ้เขียวไอ้ต้นเพมาช่วยกันเร็วเราพวกเดียวกันเราสีเงิน ไปเร็ว เอาว่าน้องหนูป่ะเฮ้ยตัวอะไรโดดมาต้นเบจัดการมันเร็ว ไอ้เขียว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  ตีด้วยไม้หน้าสามมันโดดจุกว่ะไม่ มันจุกจังวะ อีโต้บินโต้บิน โอ๊ยอะไรวะเนี่ยระเบิดระเบิดวางก่อนโอ้ยโหแตก อ๋อตายแล้วมันกลายเป็นซอมบี้โอ้โหเอ้ยก็ว่ามันโดดอะไรดุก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  มาแล้วซอมบี้ไล่กินคน ซอมบี้ไล่กินคน แล้วเราคนมันอยู่ไหนอะ อ๋อมันต้องขึ้นไปที่สูงเหรอ ไปเว้ยพวกเรากลายร่างเป็นแก๊งซอมบี้แล้วไปหาคนกินกันเถอะพวกเรา ว่าอยู่มันโดดดุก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  โหแล้วมันอย่างสูงเลยเนี่ย เฮ้ยกินมันกินมัน มันกระโดดจุกไปนู่นแล้ว โดดไปไหนละตามตามตาม ไต่ต้นไม้ ได้ยินแต่เสียงอะมันไปไหนละ เสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ยอย่ามาตกผมนี่ผมไม่เกี่ยว ไอตัวนั้นมันไปไหนเฮ้ยนี่ไงไง โดดไปไหนวะขึ้นต้นไม้ไปแล้วตามตาม ตัวไหนมันตัวไหนวะเนี่ย ลุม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 แม่งมองไม่เห็นละใครเป็นใครมั่วซั่วไปหมดแล้วโอ้โหมั่วซั่วตัวหลง โอ้ เรียบร้อยกลายเป็นผีกันให้หมด อะไรเนี่ยพี่ขออนุญาตอัดคลิปในตอนเดทอะไรเนี่ยได้ครับผมเชิญเลยครับผม โอ้ย